ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างหอพระพุทธชินราชหลวงพ่อสำเร็จทันใจณวัดอู่แก้วบ้านหนองอีอูตำบลหนองหลักอำเภอไชยวานจังหวัดอุดรธานีในวันอาทิตย์ที่ สิบหก เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก แรม สิบเอ็ด ค่ำเดือน สี่ ขอเชิญร่วมงานพิธียกยอดฉัตรทองพร้อมด้วยยอดเสวกปทุมมหามงคลขึ้นสู่ยอดหอพระพุทธชินราชหลวงพ่อสำเร็จทันใจและงานบุญประจำปีวัดอู่แก้วเวลา เจ็ดนาฬิกาถวายพระทหารเช้าแด่พระภิกษุสามเณรและร่วมทำบุญบูชาแผ่นดวงชะตามหามงคลเพื่อบรรจุใต้ฐานพระพุทธชินราชหลวงพ่อสำเร็จทันใจเวลา เก้านาฬิกาเก้านาทีประกอบพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดอู่แก้วพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์เก้ารูปเจริญชัยมงคลคาถาพร้อมกับยกยอดฉัตรทองและยอดเสวตปทุมมหามงคลเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีเปิดสอยดาวการกุศลร่วมลุ้นรับของรางวัลใหญ่มากมายเวลา สิบนาฬิกาเปิดการแสดงหมอลำกลอนซิ่งชุดใหญ่เต็มวงก็อดซิลล่าแบรนด์และเวทีกบซาวเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถวายพระทหารเพลนแด่พระภิกษุสามเณรเวลา สิบแปดนาฬิกาพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์และประพรมน้ำพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลพระอธิการเทพนฤทธิ์นรินโทเจ้าวาดพร้อมด้วยคณะกรรมการผู้นำชุมชนและชาวบ้านร่วมกันจัดงาน